ต่อไปเป็นเรื่องที่สำคัญและที่ช่างสำรวจต่างๆต้องใช้นะครับตั้งให้กล้องให้เร็วที่สุดแรกเนี่ยเราได้ขามาเนี่ย หมุนสกรูขาให้แน่นรวบขาให้เรียบร้อยแล้วก็เซต ค่าสกรูเนี่ยให้อยู่ในแนวกลางให้หมดนะครับก็คือว่าพร้อมที่จะขยับขึ้นบนล่าง ในระยะที่เท่ากันนะครับเซตให้มันอยู่ในสภาพที่มันพร้อมที่จะขยับสกรูได้ทั้ง3ตัว ใน length ที่เท่ากันนะครับแล้วขาเนี่ยรวบเท่ากัน แล้วก็เป็นทักษะอย่างหนึ่งก็คือเวลากางขาค่อมเนี่ยพยายามรักษาให้ลูกน้ำให้มันอยู่ระนาบไว้เพราะว่ามันจะไม่เป็นภาระให้กับการสไลด์ขามากนะครับผม คือค่อมขาเข้าไปพยายามดู ปั๊ม mate เนี่ยให้ค่อมหัวหมุดให้อยู่ใน length boundary ของไอ้ objective lens เนี่ยนะครับ นะฮะ แล้วก็พยายามให้ลูกน้ำพยายามอยู่กลางๆแบบนี้ไว้นะครับพยายามให้มันเข้ามาอยู่ตรงกลาง วงที่2เนี่ยไว้แค่นั้นอ่ะพอ เสร็จแล้ว ปรับสกรู3ขาเนี่ยให้ลูกน้ำเนี่ยขยับมาตามในแกนในเรื่องเราขยับในแกน x นะครับแกน x ให้มันอยู่ตรงกลาง ก็คืออยู่ในแนวแกน y เสร็จแล้วก็ปรับละเอียดอีกทีให้ ขยับลูกน้ำจากแนวแกน y ให้เข้าไปอยู่ตรงกลางจะต้องควงเนี่ยให้ไอตัวหมุดเนี่ยอยู่ตรงกลางไอปั๊มเมทเป๊ะเลยนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยลูกน้ำเนี่ย มันก็จะคล้อยออกไปเป็นเรื่องธรรมดานะครับตอนนี้แหละ เราทำการสไลด์ขา ให้ลูกน้ำเนี่ย ขยับเข้าไป ในกึ่งกลางของลูกน้ำนี่ตรงนี้นะพยายามดูสลับไปว่ามันอยู่ทางที่ไหนของขาก็ ถ้าอยู่ด้านนี้เราก็ต้องสไลด์ขานี้ลงนะครับลูกไอ้ลูกนี้มันจะเคลื่อนเข้ามาพอดีถ้าจังหวะดีอาจจะเข้าเลยก็ได้พอเข้าได้เนี่ยไม่ต้องเป๊ะนะฮะให้มันอยู่ตรง ประมาณเหลื่อมๆไอ้ circle ตรงกลางเนี่ย เส้นในเนี่ย แล้วก็ใช้ควง3ขาเนี่ยค่อยปรับมันอีกทีหนึ่ง ถ้าอยู่ด้านนี้เราปรับด้านล่างมันก็เข้ากลางละเห็นไหมฮะ พอขยับเข้ากลางปั๊บปัญหาที่เกิดขึ้นคือมองดูปั๊มเมทอีกทีหนึ่งตอนเนี้ย ไอ piece ที่ผ่านปั๊มเมทปานเนี่ยมันจะคล้อยจากหัวหมุดไปเล็กน้อยนะครับเหตุเพราะว่าเราไปปรับลูกน้ำมันมีผลต่อ ปั๊มเมทด้วยนะครับมันก็เยื้องศูนย์ไปนิดหนึ่ง ตอนนี้แหละให้คุณขยับเพจครับ ขยับเพจคลายสกรูด้านใต้นี้นะฮะ คลายสกรูแล้วคุณสไลด์เลยสไลด์เพจเนี่ยเข้าไปหาหัวหมุดให้มันอยู่ตรงกลางเป๊ะเป็นรูปนี้เลยนะฮะ เป๊ะเลยเสร็จแล้วคุณไปดูลูกน้ำอีกทีหนึ่ง ถ้าลูกน้ำมันไม่เข้ากลางคุณก็ปรับสกรูนี้อีกทีหนึ่งให้มันเข้ากลางเสร็จแล้วคุณก็มองดูปั๊บเมท ว่ามันคล้อยไปอีกไหมถ้าคล้อยปั๊บคุณก็คลายสกรูแล้วก็สไลด์เพจเข้าไปแล้วล็อก ให้มันอยู่ตรงกลางเป๊ะอย่างนี้ แล้วดูลูกน้ำกับไอ้นี่สลับกันอีกทีถ้ามันได้ก็คือโอเค นั่นก็คือว่าการตั้งกล้องตรงนั้นเนี่ย สมบูรณ์แล้วก็ ทำให้เครื่องมือสามารถรังวัดได้